สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันพฤหัสเด้อจ้า มื้อนี้สิพามาเบิ่งกล้วยพี่น้อง เริ่มเป็นกล้วย อันนี้เป็นกล้วย อ่า แดงอินโดเด้อพี่น้อง งามบ่ มี อ่า อ้ายเพิ่นเอามาฝาก อ้ายเพิ่นบอกว่าเพิ่นเอามาฝากต้นหนึ่งพะนะ มันบ่แม่นต้นเด้พี่น้อง เบิ่งดู มันเป็นกอเลยจ้า เท่าใดต้นเลยพี่น้อง เต็มเลย เนี่ย ต้นน้อยต้นใหญ่เต็มเลยพี่น้อง สวยงามบ่จ้ะ กล้วยอิหยังขึ้นมาใบมีสีเขียว เป็นลายหลากหลายสีเด้อจ้า ต้นงามพี่น้อง ใบก็สีสันสวยงามพี่น้อง เถิบมาก็สิเป็นต้นใหญ่ อันนี้ใบใหญ่เพิ่นเด้อจ้า เป็นลวดลายสีแดงสวยงามพี่น้อง เบิ่งดู อันนี้เพิ่นเอิ้นกล้วย อ่า แดงอินโดเด้อจ้า เพิ่นให้มาทั้งกอเลยพี่น้อง งามบ่จ้า สวยเนาะพี่น้อง สะดุดตาถูกใจเลยพี่น้อง กอหนึ่งนี่ก็สวยเลย วางไว้หน้าบ้านนี่เต็มอาญะเลยพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ พี่น้อง โดยรวมต้นของเขาเด้อจ้า งามบ่พี่น้อง สวยพี่น้องสวย สวยหลาย เบิ่งแล้วแบบ มีแต่ต้นสวยสวยพี่น้อง ถูกใจคัก อันนี้คือ ต้นใหญ่เพิ่นสูงสุดก็สิสูงส่ำนี้ล่ะจ้ะ เพิ่นเป็นไม้มงคล บ่ใหญ่แรงบ่สูงแรง นอกจากที่ว่าปลูกดินดีดีสิสูงกว่านี้หน่อยหนึ่ง แต่ก็กำลังสวย เป็นไม้ประดับที่สวยงาม สะดุดตาบ่จ้า เห็นความงามแล้วก็สิหลงพี่น้อง เพิ่นแปลกตรงที่ว่าเพิ่นมีลวดลายของเพิ่นเนาะ เพิ่นมีลวดลายของเพิ่น บางทีอาจสิฮาบครึ่งเด้อเด้อพี่น้อง มีเทิงใบสีเขียว จั่งซี้เลยพี่น้อง เนี่ยลายเพิ่น มีเทิงใบสีแดง แม้กระทั่งลำต้นเด้อจ้า ลำต้นตัวเนี้ยก็สิลายเป็นก้านออกมาเป็นลายเลยพี่น้อง ลำต้นก็ลาย ก้านก็ลายเด้อจ้ะ ถ้าเพิ่นลายหลายหลาย เป็นของสวยงาม เป็นไม้ประดับอีกอย่างหนึ่งพี่น้อง วางไว้หน้าบ้านนี่ โอ้ มีแต่คนถามพี่น้อง กล้วยอิหยังคืองามแท้พะนะ พี่น้อง เบิ่งยามใดก็บ่เบื่อ เบิ่งดอกกุหลาบข้อยเด้อจ้า เบ่งบานได้เบ่งบานดี โอ้ สวยงามหลาย มีกลิ่นหอมพร้อมเดะพี่น้อง แล้วก็เถิบมากล้วยไม้ข้อยพี่น้อง ออกดอกดีบักอย่างคัก ปลูกหยังก็งามพี่น้องเอ้ย ปลูกงามแต่ดอกไม้ล่ะพี่น้อง ของกินปลูกบ่ค่อยงามเนาะ สวัสดีจ้า พามาชมเด้อจ้า